ความกรุณานะครับท่านก็ไปก่อน นะครับผู้ได้รับการเสนอชื่อต้องเป็นผู้ที่อยู่ในข้อกำหนดเท่านั้น สถานที่ชุมชนนะครับ นั่นก็คือจะต้องมาลงทะเบียน การประชุมจึงเป็นสาระสำคัญในขั้นตอนการเลือก อีกทั้งสิทธิในการที่จะยอมรับหรือปฏิเสธ โดยผู้ที่ได้รับที่กำหนดตัวลงใน กระบี่คือ30ท่านนะครับให้ถือว่าผู้ได้รับการเสนอชื่อทุกคนได้รับการ ท่านจะมาในฐานะผู้สังเกตการณ์ก็ขอความกรุณาลงชื่อด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าท่าน นะครับกรุณาลงชื่อให้หมดเลยนะครับ แยกเป็นสองโต๊ะนะครับโต๊ะลงชื่อด้วยนะกรณีที่ไม่ได้เป็น นะครับ การยุติธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่อิสลามประจำจังหวัดด้วย การออกเครื่องหมายนะครับฮาลาลอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นหน้าที่ นะครับซึ่งกำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินะครับพูดง่ายๆ
นั้นได้มาประชุม ก็เหลือเวลาอีกไม่มากนะครับก็ให้ทุกท่านที่เป็นอิหมัมได้นั่งตรงแถว ครับเชิญทุกท่านเข้าที่ไม่ใจมั่นก็ดูด้าน
โดยอิหม่ามประจำมัสยิดต่างๆนะครับใน จังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่นะครับได้มีวาระสิ้นสุดลงไปเมื่อวานนี้นะครับคือวันที่ 23 และทางกระทรวงมหาดไทยกำหนดให้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับดำเนินการ เลือกนะครับ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ขึ้นใหม่นะครับในวันที่ 24 คือวันนี้นะครับแล้วก็จังหวัดได้ออกประกาศ นะครับจังหวัดเกี่ยวกับการดำเนินการ เลือกนะครับคัดเลือกกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับลงวันที่ 18 พฤศจิกายน 2554 นะครับกำหนดขั้นตอนวิธีการคัดเลือกกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ขึ้นนะครับซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะได้ชี้แจงให้ที่ประชุมนี้ได้รับทราบต่อไป นะครับนอกจากนั้นทางจังหวัดกระบี่นะครับได้มีประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับอ่านประกาศ แต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่นะครับดังนี้นะครับอาศัยอำนาจตามข้อ 9 แห่งกฎกระทรวง พ.ศ. 2542 ออกตามความในพระราชบัญญัติการบริหาร องค์กรศาสนาอิสลามพ.ศ. 2504 รายละเอียดนะครับก่อนที่จะทำการเปิดการประชุมผมคืออิหม่ามประจำมัสยิดต่างๆนะครับที่นั่งอยู่บริเวณด้านหน้าที่ประชุมแห่งนี้ สำหรับทางที่นั่งทางด้านข้างก็เป็นผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ตามระเบียบและกฎหมายนะครับที่จะ
วันนี้ก็คงจะเป็นการประชุมนะครับคัดเลือกคณะกรรมการอิสลามจังหวัดนะครับของจังหวัดกระบี่เรานะครับก็ สไลด์ที่1ครับเรียงเรื่องที่นำเรียนที่ประชุมได้กรุณาทราบครับ ก็เนื่องด้วยกรรมการการอิสลามจังหวัดระดับกระบี่นะครับได้รับการคัดเลือกนะครับเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็จะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับคือในวันนี้นะครับ ตามมาตรา 23 และ 25 แห่งพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรอิสลามพุทธศักราช 2540 นะครับแล้วก็ให้มีกำหนดการ
540 และกระทรวงมหาดไทยให้ผู้ว่าราชการ จังหวัดได้ออกประกาศไปนะครับกำหนดวันเลือกนะครับกำหนดนะครับเพราะว่าขณะนี้เลยเวลาตามกำหนดแล้วผู้ที่มาหลังจากนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์ลงคะแนน นะครับอันนี้ก็ต้องขอชี้แจงเป็นเบื้องต้น
เลือกกรรมการการอิสลามจังหวัดเนี่ยเราก็ต้องเน้นนะครับเน้นผู้ที่มาประชุมเป็นหลัก นะถ้าเกิดว่า มาสมมติเราจะ คัดเลือกต่างๆผู้ที่มีคุณสมบัติไม่มีคุณสมบัตินะครับ เป็นกฎหมายตั้งเดิมไปได้เหมือนกันนะก็เลยนะครับว่าคงเป็น
นะครับเพราะว่าเป็นบันทึกไปตาม นะครับประกาศจังหวัดซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้ออกเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2554 นะครับเราได้ออกประกาศ ถึงข้อ 2 นะครับผมขออนุญาตย้ำอ่านอีกครั้งนะครับว่าวิธีการเสนอชื่อผู้สมควรได้รับการคัดเลือกนะครับ 2.1 ผู้มีสิทธิ์เสนอชื่อได้แก่อิหม่ามผู้เข้าร่วมประชุมทั้งนี้ไม่ตัดสิทธิ์ในการเสนอชื่อตนเองคือท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี้เท่านั้นนะครับ ท่านที่ไปอยู่เมืองนอกก็ต้องเสียสิทธิ์ไปถูกไหมครับอันนี้ท่านจะมาอ้างว่าอันนี้ไม่ได้นะฮะท่านขอใช้สิทธิ์ส่งมาจากต่างประเทศแบบเลือกตั้งทั่วไปการประชุมจึงเป็นสาระสำคัญ ของขั้นตอนการคัดเลือก ถูกไหมครับถือว่าการประชุมเนี่ยมีสาระสำคัญเป็นเรื่องที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงเลยนะครับอีกทั้งสิทธิในการที่จะยอมรับหรือปฏิเสธการเสนอชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคลตามรัฐธรรมนูญนะครับการที่ผู้ถูกเสนอชื่อไม่อยู่ในที่ประชุมทำให้บุคคลดังกล่าวไม่มีข้อเท็จจริงเพียงพอประกอบการพิจารณาว่าจะยอมรับหรือปฏิเสธ นะฮะอันนี้ท่านก็จะแย้งผมเข้าใจครับเพราะว่าท่านบอกว่าผมมีหนังสือยินยอมว่าผมจะยอมแต่ผมไม่มานะครับถูกไหมครับประเด็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับที่ท่านกำลังจะบอกอันนี้เราก็ป้องกันไว้หมดเลยนะครับนะว่าการประชุมเป็นสาระสำคัญของ นะครับท่านจะอะไรนะฮะขออนุญาตว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่จะต้อง
ทุกอย่าง ทุกอย่างใบรับรองแพทย์มีสำเนาสูติบัตรมีรับรองการเกิดมีบัตรประชาชนมี สำเนาทะเบียนบ้านมีสำเนาทะเบียนสัปปุรุษมีกรณีนี้ท่านจะ
อยากจะให้คนที่อยู่ในห้องประชุมนะครับ ได้มีสิทธิ์และเสนอชื่อแค่นั้นนะครับ ในส่วนตัวนะครับคือผมมองอย่างนี้ว่า ถึงแม้จะมี เอกสารสิทธิ์ทั้งหมด บางทีเขาอาจจะเอาหรือไม่เอานะครับเขายืนยันบางทีเขาถ้าเขายืนยันเป็นลายลักษณ์อักษร อาจจะเป็นไปได้ นะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีลายลักษณ์อักษรในที่ประชุม หนึ่งไม่เห็นด้วย ประการที่สองอาจจะเป็นเสียงยืนยันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ นะแต่ในส่วนตัวผมคิดอย่างนี้ว่าไม่ควรนะครับที่จะเสนอชื่อถ้าไม่อยู่ในห้องประชุมขอบคุณมากครับ
ครับตอนนี้ก็ขอแสดงความเห็นนะครับผมเองก็จะได้ถือว่าเอาตามประกาศนี้คือคงจะต้องไม่ให้โหวตนะครับแต่ว่าลองฟังเสียงของท่านดูนะครับอันนี้เป็นในความเห็นของกรรมการนะครับซึ่งกรรมการมองอย่างนี้ครับท่านผู้ว่าที่รับมอบมาดำเนินการประธานในฐานะประธานใหญ่เนี่ยนะครับ มองอย่างนี้เราถึงได้ออกประกาศออกไปครับครับเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ ผมอิหม่ามมัสยิดบางกอกลมครับ ผมกำลังขอบมานาม คือการเลือกกรรมการมัสยิดกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับ คือมันต้องมีอำนาจจากท่านผู้ว่าที่พูดเมื่อกี้นะครับก็ถูกต้อง คือในกรณีเหมือนกับว่าเรามาสอบ แต่คนที่ไม่สอบจะเอาคะแนนยังไง ผมอยากจะให้ยุติว่า ให้โต๊ะอิหม่ามทุกคนยกมือว่าจะเอา คนที่ไม่อยู่หรือคนที่อยู่ จบ รับเสียเวลา นะครับ
เสนอให้ลงมติใช่ไหมครับ
ครับผม ถ้าปล่อยพวกมันจะยาวจะมีเสียเวลา
ครับเสนอมติประเด็นนี้ก่อนนะครับประเด็นที่เกิดความขัดแย้งขณะนี้ว่าจะเอาตามประกาศจังหวัดหรือไม่หรือมีความคิดเห็นเป็นอย่างอื่น มีท่านผู้มีเกียรติเสนอมีท่านอื่นจะอภิปรายไหมว่ามาเกินจาก30อันนี้ก็ถือว่าเป็นบัตรเสียนะครับอันนั้นเดี๋ยวผมชี้แจงในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะมีแบบให้
วังหิน นายประสงค์การใต้ ผมขอ ความเห็นว่าที่ประชุม ที่หากว่าผู้เสนอชื่อเลือกตั้งไม่มีตัวอยู่ที่นี่แต่ สำเนาทุกเรื่องเขาได้ทำไปพร้อมแล้วและเขาเซ็นไว้เรียบร้อยแล้ว ผมเห็นด้วยว่า คนมีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์เลือก แต่ในกรณีนี้ ผมขอสรุปว่าไม่ต้องคนอื่นเสนอแล้วให้ทาง คณะกรรมการขอเสียงว่าจะเอาหรือเปล่า
ครับท่านต่อไปครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมก็อยากแสดงความคิดเห็นอย่างเช่นเหมือนอย่างอิหม่ามหลายๆท่านแสดงความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งคณะกรรมการ ประจำจังหวัดของเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องผู้ที่ไม่อยู่ภายในที่ทำการเลือกตั้ง ในที่นี้นะครับไปอยู่ต่างประเทศบ้างป่วยอยู่โรงพยาบาลบ้างกรณีนี้รู้สึกว่าจะเป็นปัญหาอยู่แต่ความคิดเห็นของผมนะครับ ตาม
ครับผมอับดุลมอนีมุตราอิหม่ามมัสยิดพระราม2นะครับ ก็ ความคิดเห็นนะครับ ก็ผมมีสองประเด็นด้วยกันนะครับถ้าว่าให้เรียบร้อยนะครับให้คนที่มีอยู่ณที่นี้ มีสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกนะครับผมเองว่าจะเป็นคนที่เกิดความปัญหา ในการคัดเลือกของคณะกรรมการมัสยิดนะครับ เพราะคณะกรรมการมัสยิด
วะบะเราะกาตุฮ์ ผมอิหม่ามไมตรีน้ำผลครับ พระอิหมัมนะครับทุกท่าน ผมยอมรับนะครับว่ากฎหมาย รัฐธรรมนูญปรากฏ นะครับไว้ชัดเจน แต่ทางนี้ทางกระทรวงเขาได้มอบอำนาจ
คือผมขออนุญาตพูดใต้ครับ ซึ่งถ้าพอสรุปแล้วถามว่า ระเบียบการตอนนี้คือเราไม่ใช่รับสมัคร ถ้าหากรับสมัคร คือต้องมีบุคคลที่ตรงนี้นั่นประเด็นหนึ่งประเด็นสอง ผู้ที่ส่งสำเนา หรือว่าเอกสารต่างๆมาลงสมัครถามว่าบุคคลผู้นั้น อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ไหม ไม่อยู่ถ้าหากไม่อยู่
นะฮะ ใช้วิธียกมือขึ้นเหนือศีรษะนะครับแล้วกรุณายกให้เจ้าหน้าที่นับให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งเจ้าหน้าที่เป็นกลุ่มนะครับเป็นแถวนะครับแบ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นะแต่ละแถวกรุณายกค้างไว้นะครับอย่ายกขึ้นยกลงอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวคะแนนจะนับไม่ชัดเจนนะครับ ผู้ใดนะครับ ต่อไปจะเปิดให้ทำการลงมตินะครับว่าจะใช้วิธีการนะครับในการเลือกครั้งนี้โดยวิธีลับหรือเปิดเผยนะครับ ครับคุณลงครับ เจ้าหน้าที่แจ้งเลยครับ ครับใช้วิธีเปิดเผยกันมายกมือขึ้นครับ2 3 3ท่านครับ วิธีลับก็เป็นอันว่าเป็นไปตามข้อเสนอของท่านนะครับคือจะให้มีการเสนอและผู้รับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนายเวทีมูอิหมัมมัสยิดบ้านเลยลึกขอเสนอชื่อผู้สมควรเป็นคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ 1นายวิทยากรลูกหยีครับผม
ครับไหนครับนายพิยากร ท่านรับหรือปฏิเสธครับ รับครับขอผู้รับรอง
นายอัศนาวีมุกุระครับผม
ครับนายอะไรนะครับ
อัศนาวีมุกุระครับผม
ครับแสดงตนนะครับท่านยอมรับหรือปฏิเสธครับที่จะรับเสนอ รับครับครับขอรับรองครับสองท่านครับ สามท่านครับขอไป ผู้รับรองครับท่านแรกครับ
ผมนายวนาถ ที่กรงครับอำเภอเกาะลันตาครับ ผู้รับรอง
ครับท่านที่
ครับผม
ท่านสามารถขยันการอยู่ในที่ประชุมไหมครับท่านจะรับไหมครับที่จะเป็นรับได้นะครับ ขอคนรับรองครับสามท่านครับ หนึ่งครับ
ผมนายสมชาย วัฒดี อำเภอเมือง
สมชายวัฒดีรับรองนะครับอำเภอเมืองท่านที่สองครับ
ผมสมเด็จขยันการ อำเภอเมืองกระบี่
นายสมเด็จขยันการอำเภอเมืองกระบี่สองท่านแล้วครับอีกท่านนึงครับ ใครให้การรับรองครับ นี่ด้านหน้าเลยครับ
ผมนายเตี้ยอาลีคงขำครับอำเภอเมืองครับ
ครับท่านเจอารีคงขำนะครับให้การรับรองสามท่านครบนะครับท่านต่อไปครับ
ท่านที่ห้านายเจอาลี
นาฬิกานะครับ เพิ่ง บ่ายโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวการนอกคูหาเป็นข้อครหาที่ไทยนะครับช้าๆนะครับช้าๆนะครับแต่เรียบร้อย ชะลอก่อนครับอย่าเพิ่งจ่ายบัตรมากครับเดี๋ยวไม่ทัน ครับมานั่งคอยก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรีบครับ160ท่านแค่นั้นเอง ทุกท่านนะครับที่ ลงคะแนนในวันนี้นะครับเพื่อทำการเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่นะครับซึ่ง จะเป็นผู้ นะครับได้รับเลือกจำนวนไม่เกิน30ท่านนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดอันดับ1ถึง30นะครับก็จะเป็นผู้ได้รับเลือกนะครับถ้าหากว่ากรณีนะครับมีผู้ นะครับ1ใน30นั้นมีคะแนนเท่ากันนะครับก็จะใช้วิธีจับฉลากนะครับจับฉลาก จนได้ผู้สมัครครบ30ท่าน นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับผมจะแบ่งเป็นแต่ละฝ่ายนะครับขอให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ดูนะครับเมื่อผมอ่านคะแนนแต่ละเบอร์ นะครับเจ้าหน้าที่นั้นลงถูกไหมนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้างล่างอีก2ท่านนะครับที่จะลงด้วยมือนะครับอีก3ท่านนั้นจะลงแต่ละด้านแต่ละด้านนะครับแล้วก็แต่ละเบอร์ท่านช่วยดูผมจะอ่านช้าๆนะครับเพราะว่า100 กว่าใบนะครับก็1ก็คือจะตรวจสอบก่อนนะครับว่า บัตรที่ทำการเลือกนั้นนะครับเป็นบัตรดีหรือบัตรเสียนะครับทางผมจะดูนะครับ เป็นบัตรดีนะครับ เดี๋ยวจะอ่านคะแนนทีละลำดับนะครับ หมายเลข1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 16 17 18 19 20 21 22 24 29 30 31 34 36 38 39 40 44 47ชัดเจนนะครับ ต่อไปนะครับบัตรดีใบที่2นะครับ เลือกไม่เกินจำนวนนะครับ หมายเลข2
ครับบัตรดีนะครับ 1 3 4 7 9 11 12 13 14 15 17 18 19 21 24 29 30 31 32 34
105คะแนนนะครับ หมายเลข2นะครับ44คะแนน หมายเลข3 86คะแนน หมายเลข4 8 73คะแนนเท่ากันนะครับ หมาย